ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้ก็อยู่อัพเควันนี้จะมารีวิวแอดออนผลไม้แล้วก็ผักต่างๆกันนะ ผักต่างผักกับผลไม้เหมือนกันปะวะ นั่นแหละครับ เราไปดูกันเลย เออผมจะบอกให้นะไอแอดออนท่าทางนี่ผมจะเอาไปใช้ชีวิตรอดหนึ่งร้อยวันด้วยนะ แต่หนึ่งร้อยวันมันมันมันแหลกมากแล้วก็หลุดบ่อยมากแล้วผมก็หาวิธีแก้นะโอเค ไปดูกันเลย ไป โอเคฮะ มาแล้วฮะ ผักผลไม้จะเยอะมากมากเลยนะทุกคนนะ ผมอยากให้ทุกคน ผมอยากให้ทุกคนไปลองเล่นเอาเอง <laughs> ผมจะรีวิวไม่มากแล้วกันนะ คือส่วน ผักทั้งหมดอยู่ข้างล่างนี่เอง อยู่ข้างนี้เลย ทุกคนจะเลือกอันไหนก็เลือกไปตามที่ท่านผู้ชม ผมจะเลือก เอ่อ นี่ บอกง่ายๆนะครับ นี่ นี่ เห็นไหม ผมจะเอาสับปะรด อ่า อ๋อ สตรอเบอรี่ พริก ข้าวโพด แตงกวา แล้วก็ ข้าวได้ปะน่าจะเอาข้าวไปด้วย นะ นี่เราสามารถเอาพวก ผลต่างๆ ที่ออกเป็นลูกอะเอามา เปลี่ยนเป็นเม็ดได้ด้วยนะ นี่ เปลี่ยนไว้ เปลี่ยนไป ถ้าใครไม่ว่าไอ้ไอ้นี่คืออะไรก็เปลี่ยนแบบนี้นะสำหรับคนอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกเหมือนผม <laughs> ผมอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ โอเคนะ นี่ แล้วก็อันนี้ อันนี้ มานี่อันนี้ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ ผมรีวิวแค่นี้ก็แล้วกันนะ อ่ะมืดอีกแล้ว รอสักครู่นะ โอ้ยกลับมาแล้ว ผมจะรีวิวแค่สองสี่หกแค่หกอันก็แล้วกัน อันแรกข้าว เม็ดข้าวนะ นี่เม็ดข้าว อันที่สองอะไรนะ อ๋ออันที่สองแตงกวานะ มันก็ไม่เหมือนหรอก อันที่สามข้าวโพดหรือเปล่านะ ใช่ข้าวโพด อันที่สามข้าวโพดนะฮะ อันที่สี่ พริก อันที่สี่คือพริก พริกอ๋ออันนี้เออเขาเรียกไง ไม่รู้จะไม่ใช่ <laughs> คนนะผมจำไม่ได้ ต่อไปก็นี่คือสับปะรดโอเคนะ ผมจะมารีวิวกับต้นนู้นด้วยโอเค แล้วผมก็จะปรับเป็นเอาชีวิตรอดเพื่อจะได้ เห็นว่าถ้าอันไหนสามารถทุบได้แล้วเนี่ย คือมันต้องทุบนะอันนี้คือมันดึงไม่ได้เหมือนไอ้พวก เมล็ดพวกนี้นะนี่เห็นไหมมันสามารถเอาออกได้โดยการมันโตปุ๊บมันก็ออกเลย ส่วนพวกไอ้สับปะรดเอ่อแล้วก็ พวกผลไม้ต่างๆที่มันไม่สามารถเอาออกได้โดยที่ใช้เนี่ยคือต้องใช้มือนะ ทุบเห็นไหมเอามือทุบปุ๊บมันก็จะเป็นลูก เอาลูกเอาได้เป็นลูกเสร็จปุ๊บก็เอาไปแยกเป็นสามเห็นไหมเอามาปุ๊บมันก็เป็นสาม หนึ่งอันก็เป็นสามนะเห็นไหมหนึ่งอันก็เป็นสามเราสามารถไปเพาะพันธุ์ได้ด้วย อ่าส่วนอันนี้ก็เอามา ทุบเหมือนกันก็ได้นะก็ได้ได้ ก็จะได้นี่ห้าอันนะ ส่วนข้าวก็ต้องทุบเหมือนกันก็จะได้เมล็ดแล้วก็ ข้าวมาด้วยนะ ส่วนโอ้ยอันนี้ก็จะเป็นพวกเผานะ อย่างเช่นเอา นี่มาเผาแล้วก็เอา ข้าวด้วย เอาผมเอาเอ่อข้าวโพดนะฮะมา ย่างปิ้งปิ้งย่างย่างนะแล้วก็เอา เอาข้าวใช่ปะ โอเคเอาข้าวมาย่าง เอาข้าวมาเผาย่างวะไม่รู้กันนะ ระหว่างรอก็จะไป ดูต้นนี้กันก่อนเลย ต้นนี้คือต้นอะไรผมก็ไม่รู้เหมือนกันอ่าผมก็ไม่รู้เหมือนกัน โอเคทุบปุ๊บ ต้นส้ม ต้นส้มนะ ลองทุบต้นไม้สิ เฮ้ยต้นไม้เป็นสีเขียวอ่ะ ต้นไม้สีเขียว โอเคน่าจะได้ต้นนี้มาอุ้ย บล็อกใหม่เหรอ บล็อกใหม่ทุกคน นี่คือบล็อกใหม่ ไม้ส้มโอ้ ไม้ส้มนะคน ไม้ส้ม โอเคนะนี่เห็นไหมมันก็ได้ข้าวโพดนี่มา เราสามารถไอ้ข้าวโพดเนี่ยมันก็จะ เพิ่ม รสอาหารมากกว่าอ่าแล้วก็ข้าวก็จะเป็นเม็ดเผาพันนี้นะ สับปะรดได้ปะ สับปะรดก็ได้โอ้ my god โอเคนะเราสับปะรดสักครู่ โอ้ นี่คืออาหารเสียนะ อาหารเสียพันนี้นะ ถ้าอาหารเสียก็จะเป็นพันนั้นเลย พันพืชนี่ เนี่ย อาหารเสียก็จะเป็นนี้นะ กินก็กินได้เหมือนกัน แต่จะเป็น วิงเวียนศีรษะหน้ามืดตาลาย ใครจะเป็นลมนะ ต้องตามหาซาร่า เฮ้ แยะ อีกแยะ อีกแยะ เล่นอะไรก็ไม่รู้เรื่อง โอเคนะ ก็จะมีส่วนผสมมันต่างอื่นต่างๆนะ อย่างเช่น ขวดยาต่างๆ นี่คืออาหารสมบูรณ์นะ อ่า นี่มันไม่เน่านะ ไม่เน่าฟีด ก็ไม่เพิ่มอะไร เพิ่มอาหารอย่างเดียว ส่วนอันนี้ก็จะไม่เพิ่มอะไรเหมือนเดิม นี่ก็ไม่เพิ่มอะไรเหมือนกัน ไม่เพิ่มอะไรสักอย่าง เพิ่มแต่อาหาร โอเค ก็ว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดแชร์ผมด้วย ไปดูวิธีการลงเลยก็แล้วกัน อันนี้ก็คือการสอนลงนะ เอ่อ ไม่รู้ใครได้ยินเปล่านะ คือผมลองใหม่ใหม่ โอเค มาดูกันเลย วิธีการลงคือจะเข้าหน้านี้ปุ๊บ จะมีพวกผลไม้ต่างๆพวกนี้นะ นี่จะบอกเลย แล้วก็ถ้าใครอ่านภาษาอังกฤษไม่ออกก็แปลได้ฮะ แปลภาษาฮะ กดไปเลย รอสักครู่ นี่ แปลภาษาไว้ขึ้นมานี้นะ สตรอเบอรี่ หอม ก็พวกนี้ต่างๆ กระเทียม อันนี้ต่างๆ โอเค เห็นไหมทุกคน มันจะขึ้นภาษาไทยให้ได้เลยนะ ถ้าใครอ่านภาษาไทยไม่ออก เออ อ่านภาษาอังกฤษไม่ออกนะ แล้วก็วิธีการโตก็โตพันธุ์พืช พันธุ์พืช แบบไหนนะ โอเคนะ นี่ วิธีการโตต่างๆนะ ส้มอะไรพวกนี้ก็ ก็จะบอกทุกอย่างนะ นี่คืออาหารเน่านะ แล้วก็ เอ็น พี ซี พ่อค้าพเนจรก็จะสามารถเกิดขึ้นได้ เอ่อ เยอะขึ้นนะฮะ แล้วถ้าใครถ้ามันเจอพ่อค้าพเนจรก็มีข้อดีข้อหนึ่งคือ เราสามารถเอาเชือกที่มันลากสัตว์มาเป็นของตัวเองได้ด้วย อ่า สุดยอดเลย โอเคนะ วิธีการโหลดนะ ให้เรากดเข้ามาตรงนี้ นี่ ตรงนี้นะ ที่ผมแตะอยู่เนี่ย โอเคนะฮะ กดเข้าไปเลย ถ้าไม่ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะ พอดีลองใหม่ๆนะ ก็กดสีเขียวนะ กดมาปุ๊บก็เลื่อนมากดสีเขียวนะ เอาเจอหน้าพันนี้กดตรงสีดำนี้นะ กดเข้าไปเลย อ๋อ ถ้าขึ้นหน้านี้ปุ๊บ แล้วทำไมคนอื่นถึงไม่ขึ้น ก็สามารถไปดูคลิปอื่นเลยนะ คือมันจะ คือผมโหลดแล้ว และผมก็จะมาสอนโหลดอีก อ่า คือผมโหลดไปลองดูแล้ว แล้วก็มาสอนโหลด โอเคเลย มันก็จะขึ้นหน้านี้นะ ถ้าทุกคนไม่ขึ้นหน้านี้ก็คือถ้ากดตรงสีดำแล้วกดเลื่อนขึ้น มันจะมีให้เราทำ เอ่อ เหมือนอ่าน เอ่อ อ่านข่าว แล้วก็ให้เรากดกาบาทรอสองวิหรือห้าวินะ แล้วก็กดสีดำ ไปดูคลิปอื่นได้เลย ผมจะสอนลงไว้ตอนหลังนะ โอเคนะ เอากดตรงมาตรงสีน้ำเงินนะ กดเข้าไปเลย กดสีน้ำเงินเสร็จปุ๊บไม่เอารอแล้วก็เนี่ยเราโหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อย กดเข้าไป ผมจะใช้แอปไหนก็ได้ โอเคนะ ผมใช้แอป File Explorer โอเคนะ แล้วกดเข้ามาตรงนี้จริงเข้านั้นใช่ไหม กดเลื่อน แล้วกดตรงดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไหนก็เข้างั้นเลยนะ กดค้าง กดค้าง แล้วก็กดเป็นชื่อนะฮะ แล้วก็กดลบจุด แซด ไอ พี ออกนะ ลบออกไปปุ๊บ ให้เรากดเข้ามาเลยนะ นะ กดเข้ามาปุ๊บ มันก็จะเข้าเกมเลยฮะ ถ้าไม่ได้ยินเสียงก็ต้องขออภัยด้วยนะ โอเคฮะ ตอนนี้ก็กำลังเข้าเกม Minecraft ไปที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ โอ้ my god คือช่วงนี้ก็อ่าเกมโหลดอยู่นะ เพราะว่าเกม Roblox เขาล่มนะ ล่มทั่วโลกเลยเกม Roblox ตอนอยากเล่น Roblox มากตอนนี้ล่มทั่วโลกอีก โอ้ย ตอนที่ไม่เล่นทำไมไม่ล่มนะ โอเคนะ ตอนนี้ก็เข้าเกมที่เรียบร้อยแล้ว ก็จะขึ้นแอดออนให้เลย โอเคนะ ถ้าใครชอบนี้ เออ บอกไว้ โอเคนะ พูดใหม่ก็ได้ ถ้าใครชอบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ผมด้วย อย่าลืมช่วยกันกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ถ้าทุกคนช่วยกันกดติดตามผมจะเป็นคนโชคดีที่สุดในโลกเลย โอเคนะ ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ บายละ บาย